ยัง
อือ
จงมือเลี้ยง
หมักน้ำบ่นี่หมักหยังนี่
พ่อแม่นบักนาวเด้ปางมา
นี่ มะปรางมะปรางโอ้
โอ้
มาให้พี่น้อง
ยายตัวบ่ขาดหอดทางใน
เออ
ของว่าปุ๋ยเนี่ย
มาแล้ว
เจ็ด
มาแล้ว
เจ็ดสร้าง
สร้างอย่างดีตัวนี้
นี่ล่ะนี่
สร้างสุรินทร์ตัวนี้
คือเจ้าไอ้สะไอ้ซ้ำ
สร้างผู้ สร้างผู้
ปลาหยังละบ้าปุ๋ย ลุงรุ่นเราเป็นผู้เหยียบไปเนี่ยปลากระโห้โอ้หนึ่ง
วะโอ้
อะไร
โอ้
บวบ
มา
อุ้ยพี่น้อง
ไปเน้นๆครับ คนดังไปทางใด
พี่จ้าแม่น้องอิสานบ้านดงน้อยจ้ามื้อนี้เป็นคนดังจากมือเกินบ่ปุ๋ย
เอาแทนมาตู้ครับ
แมน
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีช่วงที่บ๊ายบายครับ
นอนหลับ เราสินอนหลับบ่ล่ะลักดังไฟควันเล่า
ดังแท่นเล่าติ
ทางไหนบุมีตู้
ไฟข้างบ่
ไปเล่าเปลวบ่ฮงอยู่ จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
จะได้
เอาเอาพี่น้องมัน
จะได้แมวน้อยใส่มันใส่
ฮะ
ผม
แอวน้อยไปเอาอยู่ประตูน้ำ
อืม
ประตูน้ำร้อยเอ็ด
น้ำก็บ่เห็นเด้
โอ้ยไปอันฉุกเฉิน ว่าสิไปซื้ออยู่ไกลๆเนี่ยล่ะไปซื้อถังน้ำ
ได้เมนูหยังนี่คือได้ซอยตะไคร้
อัน ได้นึ่งปลาพะนะ
อืม
นึ่งปลาใหญ่ปูรุ่นล่ะ เห็นเราไปได้
ไฟข้างบ่อตาแล้ว
เราไป
ตาบ่ทันแล้ว
เราไปตึกมื้อนั้นไรปุ๋ยไปลงปลามื้อนั้นไหม
นะ ไปเบิ่งปลากันพี่น้อง
เดี๋ยวหาเตรียมเครื่องก่อน
มาแล้วพี่น้องเมนูเฮา
ปลาหยังนี่
ปลาหยังละบ้าปุ๋ย
ปลาเป็นไงแต่ว่า
ลุงรุ่นเราเป็นผู้เหยียบไปเนี่ย เอ้ยปลากระโห้โอ้หนึ่งปลากระโห้พุ่นตัวพี่น้องนี่
ปลากระโหเนี่ยเจ้ เอา นะ
บ่บัว
เอา
ไปยังไงอ่ะปลากระ
เจ้าของบ่อยู่จักคน
อืม
โหใหญ่
มื้อนี้ มาเฮ็ดก่อน
โหกระโหโลด
เจ้าของโหกระโห้โลดติ
ใส่ว่าข่อยเบิ่งกันน่ะ
พูดอ่ะโหบ่พี่น้อง
โหล่ะ
ตื่นมาแต่ไสนี่
โห
ปลาหยังนี่โอ้คือว่างี้ตัวมันเลย
มาแต่ไส โอ้
โอ
กลายเป็นปลากระโหเลย้
วางซะติ
แม่น
ปลาหยังปลาโหซะติ
ปลาหยังก็คือโห คนเลยเอิ้นว่าปลากระโห
น้อง
ปลาหยังเล่ามาแล้วล่ะ
อ่ะตอนนี้ ซอยตะไคร้ครับ
ปลากระโหล่ะ
ปลาหยังนี่จักบัดนี้ละ
ปลากระโห ป้าอันแม่มก่อนไปเบิ่งหมอลำแม่บ้าปุ๋ย
มาล่ำใส่
อันหมอลำน้องคุณดิน
ตาเหิง
ว่างหันละ
เอามาล่ำอีหยัง
ไปมาเดี๋ยวนี้
มาล่ำอีหยัง
หมอลำมาบุญขึ้นเฮียนใหม่น่ะ
คุณเห็นไหมน่ะ
ทางมาอันพ่อตาคนตีกันอยู่ข้างพุ่นไม่เอาไม่ยังหรอแม่แล่นนี่จากแม่มวน
เอาอ่อนฮอดปานนี้ยังไม่
มันไปเอาแม่มันมาถีมัน
เอาอ่อนหมอลำเหมือนฮอดปานนี้ยังตีกันอยู่ติ
ทีตัว
หมอลำสิ่งติ
หมอลำสิ่ง
อืม
ตกใจเนาะ
ตกใจแล่นหนีแต่เจ้าของ
ตกใจจับกระเป๋าแล่นไปก่อนเอา
โอ
เอาแม่ไปใส่ฮะน่ะ
้
เออแม่ไปใส่นี่
พูดแล้ว
เอาแม่แล่นไปใส่ฮะน่ะ
โอ้ยแม่
อยู่หม้องเก่า
เอออยู่หม้องเก่านั่งคอหม้ออยู่เอา
โอ้
แม่นถือลูกลงแม่ก็สิใส่ก้อนหมู่เนาะคืนเนาะ อืม
นั่งคอหม้ออยู่หม้องเก่าโอ้ยมันเป็นตาพาผู้เฒ่าไปเด้อพี่น้อง
เอา เนี่ย
มัน
แล่นหนีจากผู้เฒ่าก็ว่าโลดเจ้านี่
เราบ่ทันเราสิว่าเราสิลุกได้เนาะ
เอามาเผยคำตอบมากันนะ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่ซันมาหน่อยครับ
ปลาหยังก็ว่า
ปลากระโห้
นั่นถืออีหลี
ไม่ยัง
วานปลาหยังเลยโหเลยว่าสงสัยเป็นปลากระโหก็เลยวางสีโซกันน่ะ
โอ้ โห ปลากระโห้ที่ได้มาล่ะพี่น้องเพราะว่า แบ่งไปพอหน่อยน้ำแล้วก็จงไว้ถ้ากินน้ำก็
โตบักใหญ่เนาะ
พอได้หนึ่งแม่น
อันเอาอันผ่าออกก็สิเว้าชัดอยู่กว่านี้เลยเนาะ
ว่าบ่หยังมันฮ้อนโอ้ย
เจ้
นั่นล่ะข่อยก็ขี่มาสั่นละ
เอ
อืม
นี่ก็ได้ใส่
ว่าหั่น
มันฮ้อนมันฮ้อนพี่
แขนยาว
อย่าน
น้องเอ้ย
ญาตู้ว่ามันสิขาวหนึ่งหมดเดียว
ดำก็ว่าโลดแม่นบ่
เชื่อว่าขาวหนึ่ง
โอ้ยฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
อ่ะแล้วทีมงานหาอุปกรณ์
โคตรบ่โล
หาเครื่องปรุงเครื่อง
เนี่ยอยู่วัตถุดิบ
แม่นวัตถุดิบอุปกรณ์
แม่น หาเครื่องปรุงเครื่องแต่งกัน
อันนั้นอันนี้
มันโดนไปมันก็สิสุกดอกว่าติ
เออ
หวนไปใส่ไปรุ่นเฉพาะมันตายนี่
นั่นแน่
ต้มตัว
ต้มจี
นั่นแน่นี่แน่ไป
แม่น
อืมอ่ะ
ตามสเต็ป
สีสีละเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้แล้วเบิ่งหม
นี่ละยังคัก
เดี๋ยวเบิ่งหมอกับไฟคือไกลกันหายก็ยังแต่ผุนพี่น้องเลย
ปัดฝากกับดินเด็ดติ
อืม
บ่เป็นหยัง
ผู้ใดล่ะตั้งบัดนี้
เดี๋ยวว่าท่านได้เร่ง
นี่แล้ว
เร่งว่าท่านได้
ฮะ
นี่แล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
คนดังบ่อยู่เนาะ
คนดัง
คนดังบ่อยู่
ย่านฟืนเบิดก่อน <laughs> บ่หยังดอก
นั่น
อืม
<laughs> เอาไปหันละเพราะว่าทางนี้เขาทันแล้ว
ตำกันเด้อพี่น้อง สูตรสมุนไพรเห็นบ่เนี่ย
แม่นแม่นเอาเลย
ไปแล้ว
บ่หยังดอกมันบ่ได้เข้ากันดอก ข้าง
ใบบักโกด
เข้มๆข้นๆใบบักหูดอย่าลืมใส่เด้อมันจังหอม
จ้าโอเคจ้า
แม่น
จัดไป
นั่นแน่นี่แน่มันความแซ่บมันบังเกิดดอก
นี่ ตำครับ
ตำเครื่องกันผู้รุ่นมาปูขอตำซะพะนะ
อ่าคือบ่ให้เราตำ
บ่ แล้วว่ามันสิไปเก็บผัก
เจ้
แม่ยิ่งไปเก็บผักไปพะนะ แล้วว่า ญาตู้แล้วไปแล้ว
หมอกับข้างเรียบร้อยครับถาพักกันเด้อครับไม่ตู้ไปเอาพักเด้อ กำลังสีเดียดครับ
ฟองมากินน้ำกินเฮาติ น้องมากินแล้วบอกเขา
ฝากซื้อกระนอต้มยำ ก็ปลานิ่นสูตรให้ฉันให้มาต้มยำสิ ไปสละ ได้ปะ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาไปยังไม่ตู้ว่างลูกก้อนก็ได้
อัน
มีหยังเนียนในหันกับ
นี่ผักนี่
กับ
นี่แหละที่เด็ด
บักฮุ้ง
ตำบักหุ่ง
โอ้กระตาโดเรมอนตัวนี้ มันมีหนหมูปูนอยู่ในหัน
กัน
ฮะ
มีตัวแนว
มาเบิ่งกันแล้วต้องนำไปเบิ่งครับ
ภาษาคุณนี่หยังก็ได้ขนาดรับ
บ่นำไปเบิ่งบ่ฮู้จัก
ใหญ่รักษานั่น
ไปทางพี่พี่น้องเลย
ก็เลยห่าง
โอ้
เอามาหยังแน่นี่ยอดผักแค
ยอดแค่แค่
โอ้คิดฮอดผักแคเอาว่านเนาะมีตู้เนาะมัน
แค่นะ
ยังอยู่
หนึ่งใส่ยังบ่
นี่เด้
หนึ่งใส่ได้บ่
โอ้
มันสิมันเลยสิเละ
โอ้ยมันก็ขมตัว
นี่เด้พะนะ
ก็ต้องลวกต้ม
เลี้ยวเห็นนั่น
เอาไปได้ข้าวแห้งมาใส่ไม่ไก่ติ
ข้าวแห้งไหมข้าวเย็นนะ
โอ้มาให้ไก่
อันบักม่วงสุกนี่ก็สิมาหนึ่งใส่กันติ
อืม
เอามาให้กิน
โอเค เอา ตัวหักเด้อดึกเข้าป่าเด้อสิว่าเด้อติ
เหนียวบักม่วง
อันนี้บักม่วงพร้อม
งามเหนียวบัก
อืม
สอคักสอเนี่ยเลยเด้อ
ม่วง
อ่า
ติ
เอาเคลียร์กันหนึ่งบ่มีตู้ตำบักหุ่ง
บักฮวง
อืม
บ่ตำพะนังยา
บ่บ่ตำกันเลยไม่ตู้มันนี่
บ่มีของดีอยู่
นี่
เฮาเฮามีของดีอยู่
แล้วแต่แล้วก็ทำก็ได้
เอาสิเอาบ่ตำกับบ่ตำ
มีของดีของแซ่บอีกอยู่
แต่ ว่าไม่หยัง
แม่นของแซ่บของนัว
บ่ทันได้เสลยซื่อๆไอ้ปุ้ย
กระเทียมจังหน่อย
เทียมลงไป บ่ต้องหลายดอกส่ำนี้ก็หอมกลุ่มเมฆ
พี่น้องบาดนี้
สมุนไพรเน้นๆเฮ้
ล้วนๆลงไป
ยพี่น้อง
อู้
หอม ทั้งใบบักกูด ทั้งหอม ทั้งกระเทียม
ไป อือหือ
ทั้งพริกแห้งตะไคร้
ผักเฮาซึ่งทั้งหนึ่งอีกเด้
แม่น เพิ่นเอิ้นผักอีหยังก็ฮะ
ผงชูรส
ผงชูรส
บ่บ่ใบอัน อีหยังล่ะ
เล่นหยัง
ต้นน้ำปลา
ภาษาไทย
<laughs> ต้นปลา
อืม
เกียร์ตีกัน
บ้านเฮากับต้นผงชูรสคือว่าล่ะ
ขาว
ผักครับสั่นเทิง
ลงไป
ลงไปเอาสั่นล่างไปข้างก่อน
ล้างข้างก่อนติ
นะ
อีกกันเด้อ
ไอ้สันเทิงน้ำปนกัน
มาข้าง บึ๊บลงไป คอนโดหนึ่งคอนโดที่สองบึ๊บลงไป
ที่สอง
อ่า
ปิด
ลองพักครับ เอากินเลยมัน
เอาบัดนี้
บึ๊บ
บึบลงไป
นั่นไม่เห็นสับ
บึบนี่
มาครับพี่น้องขันรายการจังเล็กจังน้อยเด้อพี่น้องครับเปิดพอดีครับขายยา
ขายยาบ่ เจ้
เอามาเป็นยาขาพยาธิเด้อพี่น้องเอ้ย
กันรายการ
เอาพอดีครับมีของฝากของตอนเด้อพี่น้องเอ้ยมาแตาใส่แน่ละไม่ใช่ตู้นี่มีหอดสองอันห่อใหญ่ๆล่างใหญ่ๆนี่ เอาบ่
โอ้ยมันก้มข้างเจ้า
เวียนตาเอาบ่
ให้ลูกหลานผู้เขาตาดีๆเปียง
ตาดีๆแม่มันสินนะ
อ่า
ข่อยก็ก้มค่ะคือกันแหละข่อยบ่เห็นหุง
เอา
ของผู้ใดล่ะเนี่ย
บอกแล้วอย่ากินขมมันวะ
จากเชียงคานแม่น้องไฟ
เอามาอ๋อติ
แม่น
ใส่กองของ
โอ้ยนี่ของแม่
แม่
แม่น้องไผ
น้องไผ่
น้องไฟนี่ล่ะของของแม่น้องไฟ
โอ้
เนี่ย
เอา
แล้วก็อีกข้อหนึ่ง
อีกข้อหนึ่ง
ของคุณนิโคคือเก่าล่ะจ้ะ
เอาพี่นิโคคือเก่าครับนี่ห่ออย่างน้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ นิโคคือเก่า
เอาเปิดมึงน่ะเปิดของน้องไผ่มึงน่ะ
อืม
มันปลาน้ำโขงบ่ที่น้องไผ่กับเบ้าอย่าไปอั่นสอนลูกกันหาปลาแม่
ไอเรีย
เออบ่ดีแท้ว่ะ
ไผ่ขับเรือ
ไปรุ่นหัวกำกำอยู่
อันหัวสั่นเพราะว่าตักตักตักว่าถือยกขึ้นใส่เรียบเบิ่มรถแม่มึงจื้อบ่ซั่นดอก หัวซะว่าซั่นโอ
ว่าว่ามัน้เป็นรุ่นเป็นนี่หยังอยู่อัน
ยเนาะซั่นดอก ผู้พ่อมันว่าเลี้ยนลัดลูกคนนึง เบิ่งโอ้ยน้องตักบ่ถือยังไม่
อือ
จมมือเลี้ย
หมักน้ำบ่นี่หมักหยังนี่
ว่าแม่นบักนาวเด้
ก็เป็นมะป
พี่
ไฟติ
างมะปาง
เอา บักปาง
บ่คือใบคือบัก
แมน
มันคือใบม่วงแท้
ม่วงเนาะ
นี่แหละ
โอ้มะปรางมะปราง
มะปาง
เขากินนี่เลยแบบนี้
โอ้ไปต่ออยู่ตูนใดเนาะบาดนี่
บ่าวแอโดดน้ำโขงฝากมาให้พี่น้อง
นวลมันแหมไปรุ่นกินนวลมัน
นี่
กินนวดลองมากันนะมีตัว
อันคือว่าท่านในล่างเลย
นี่เด้
นั่นดีน้ำไหมเออปากนะ
ล่างเลย
ผักหอม
เอาแม่นเรากินมาท่าคือมุมรัดแล้วเฮีย
หวาน
หวานจี
อืม
บ้าเสียงหยำมันคือเสียหน่อยแต่ท่านน่ะ
หวาน
เป็นได
หวาน
กรอบ
แต่น่ะมา ท่านก็ปากว่าหวานเสยงงอยู่เด้เตียว
หวานกรอบเนาะ
แซ่บอยู่
แต่บ่มีตัว
อืม
จะกินได้อยู่ไหม
โอเคอยู่
ทางเฮาได้บ่
ว่าน้องบ่มีดอก
เอาในไว้ตัวร่อง
อืมก็คือว่ามันบ่เกิด
ในไว้ปลูกพร้อม
บ่เกิดดอกบานเฮา
เปิด
บ่แม่นมันบ่มีน้ำแหม
ให้เจริญ
แม่น
บ่มีน้ำหด
รุ่งเรืองเด้อมาแหวนดวงน้ำโขงก็เลย
เอาเราไปต่ออยู่ไสนอนนี่เนาะ เราไปพ่อเขาไปไปห้านเอาเนาะพี่รุ่นเนาะ
โอ้ต้นของเราละอยู่สวน
มันอยู่สวนเราบ่
เจ้
ละละ
อยู่สวนเรานั่นแหละ
อืม
เอามาทางนี้ก่อน
กินง่ายตัวเนาะ
เอามาเบิ่งห่อ
มียักต้น
เดี๋ยวจังแบ่งกัน
นี่กันนะ
มียักต้นเนาะ
อืม
ฮะ
จังว่า
เอาเบิ่งห่อนี่กันนะมันยังเนี่ย
เอาแกงห่อไม้ก้อนบัดนี้
เป็นกิ้งคูนเลื่อนยากับหมากเนี่ยมันห่อใหญ่แท้
เอามันคือขาดล่ะ
เอา
เรียนรัดนี่คือน้องไผ่ติที่เนี่ยบัดเนี่ย
คือห้อยมีด
ห้อยมีดจอบเถอะ
ตัดนี่ล่ะ เอาทีหลัง
เอา
มันขาดแล้วล่ะ
อืม
มันยังนอกไป
แค่ตัวบ่ขาดหอดทางใน
มื้อนี้เป็นของบ่าวปุ้ยเด้มื้อนี้วิเศษบัดนี้เฮา
เออ มาแล้ว มาแล้ว
แกงสร้าง
ของผู้ชายเด้บัดนี้
โอ้โห
สร้างมาปุ๋ยมาปุ๋ย
อืมส่งแมว
เจ้าเพิ่นเพิ่นเขียนชื่อไว้พร้อมติล่ะนี่
จ้าจ้า
สร้าง
บ่บ่บ่ได้เขียนดอก
จากว่า
ไม่เขียนซื้อดอก ไม่เขียนซื้อคือเก่าน่ะ
เอา
คือว่าเบาปุ้ยกัน
เอา
อยู่ไส
เอา
ว่าไปซั่นล่ะ
เอา
อันนี้ยังคือเสีย
โอ
โอ้มาปุ๋ยใส่ได้เนี่ย
้ พี่น้องเอ้ยมันเป็นแต่เย็นดีแต่ยามมื้อแลงแหม
อืมใส่ได้
ปีวาวะเลยบ่เนี่ย
อืม
เฮ้ย
บ่ได้ก็หยิบแต่สีแดงละก่อน
สีแดง มาปุ๋ยมาปุ๋ยสีแดงเตี่ย
เอา
ถือว่าแป้งเอาแดงไว้ก่อนติ
บ่รุ่นเดียวสีแดงคนละผืน
โอ
คุณแล้วถือบักพีข้างอยู่คุณ
้
เอาใส่ได้เด้อปู
เตี้ย
ใครอยู่ชุด
เอ อ
ภาษาพ่อแม่ท่านกันก็หมากกันเสียหมากกะแรงเมื่อวานนี่เนาะ
โอ
เอาเอามาใส่เปียง
ครับคน้นี้เตี้ย
โอ
ผ่าสร้างอย่างดีตั้วนี้
อันนี้ลาน
ยผาสร้าง
สร้างสุรินทร์ตัวนี้
มาสร้าง
คือเจ้าไอ้สาไอ้สามสีซึมนี่
อืม
นี่
เห็นผาก็เลยอึมซึม
ทีมคึมเลยเตี้ย
นี่
ยังคือเจ้าติ
สีแดง
แม่น
กันอึมซึมมา
มันผ่าผู้หญิงบ่แม่นบ่ตัวนี้
เมียนโลด
ผู้ใส่ก็ใส่ได้
ผู้ชายก็ใส่ได้วัยรุ่นเขาใส่หมดเด้อ
โอ้เขาสิบ่ว่ากันเทื่อยใช่บ่ถึง
ผู้ใส่ก็ใส่ได้
บ่
มานี่
บ่ได้ว่าดอก
เตี้ย
บ่ว่า
อืมใส่ได้หมด
อืมแต่ลายงามๆพี่น้อง
บ่มีผู้ว่าดอก
โอ
บ่ให้ไผว่าได้ดอก
้
เอาวัยรุ่นลองใส่เบิ่งกันนะ
เมียน
โอ้ยอย่าถอน
เอา
นี่ไปบ่า
มันเป็นผ่าผู้หญิงมั้งนี่
ให้สีแดงสองสี
เอาผู้ชาย
ใส่ก็ใส่ได้คือกัน
นี่แหละว่าน้องไอ้มันใส่ดี
น้องไอ้มัน
โอ้ยน้อง
อ่า
น้องไอ้ละใส่
มันบ่คือแล้ว
แม่น
ยันไม้กาแฟกับบักนมเย็นที่หลงนี่แล้วมันเข้าแล้ว
ไปตายได้แม่ไปว่าเตีย
มันเย็นดีเด้อวัยรุ่น
ก็ฮู้ว่าเย็นอยู่
นี่ก็สีขาว
อืม
ดำ
นี่ก็สีขาวดำสีขาว
โอ้งาม
เหลือง
ดำ
งามงามมีแต่ผางาม
เขียว
คือกัน เอาออกหมดติล่ะ
เอาออกเบิ่งหมด
โอ้ยออกเบิ่งหมดไหล
มันก็สิคือกันนั่นแหละ
มันพับยาก
ว่าอยากเอาออกให้พี่น้องเบิ่ง
ไปนุ่งตัวให้ล่ะ มาปุ๋ยนุ่งบ่
โอ้ย
โอ้ยอย่าอายนุ่งบ่เป็น
ไอ้จังหน่อยอย่าไปหลักเด้ออย่าไปหลักเด้ออย่าไปหลักเด้อ
ยังไม่เสียบักกะแรงเลยติ
เอายังหยา
เอาเอาเถาวังซั่นเลยติ
เออ อย่าไปหลักนุ่งเด้อ
ปาดทั่ว
โอ้เสียวเพิ่นนั่น
เป็นไดว่า
โอ้ปัด
ปะโ
คือเจ้าคักเถนี่
มันคือคือเล่าแถ
ถ
เออสีคือเหล้า
เป็นเนาะ
ควร
นะ
ว้า
เอออยากได้งามอีหลีว่ะ
เราเบิ่งเสร็จแล้วปะโถปะโถ
หลายๆเด้อ
โอ้ย
ไปรุ่นสิบ่หลงซะบ่มื้อแลงนี่แหม
เมเมตูล่องล่องไงอันนั้น
อืม
นุ่งแม่แม่มันสีสีแดง
ไปรุ่นสิบ่หลง
โอ้อะไรมัน
นุ่ง
ซะบ่เหรอ
มีกันเนาะ
นุ่งอันล่องพอดีเลยจ้ะ
สิว่าคือกว่าติ
นุ่ง
ล่อง
อืม
กับนุ่งสันตัวแต่ว่ามัน
ล่องเอา
ไปถอดพื้นนั่นน่ะออกแน่จังนุ่ง
ว่าพื้นข้างในอ่ะ
บ่ถอดดอก
โอ้เตี้ย ฝนบ่ตกกับฟ้าเหลี่ยมนี่ใจ
มันเกงแดง
โอ้เข้ากันคืออยู่
เอาสีแดง
อุ้ยมีการดึงอีก
เอาไปรุ่นเด่นจี้พี่ก่อน
ไปไป
เดี๋ยวหนึ่งปลามันสิ
มีการดึงอีก
เอาว่าแม่นเอา
สุกก่อน
ลุง
พญารุ่นใส่กันบ่สิว่า
อืม โอ้ย
เอาหันมาทางหนึ่งปลาพี่น้องวันนี้
เอาลำลำรวยๆ
ขอขอบคุณ
เจริญรุ่งเรือง
กี้กี้เป็ด
ครับ
เด้อทำกิจการใดๆก็ให้เจริญเจริญเด้อจากคุณนิโค
ข้าวกัน
อ่าขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่นโค
ทึ่งอัน ทึ่งอันแม่น้องไผ่พ่อน้องไผ่หมู่นั่นล่ะ
เพียมาปรางมา
ว่าคน
หา
ปราง
เรื่องคือกันล่ะ
ปลามันมาเด้อเบ้าเอ๋
เจริญรุ่งเรือง
พี่น้อง
หมานเด
คือกันนั่น
มันมัน
้อจ้ะ
ล่ะ
อ่ามัน
หาปลาไก่เดี๋ยวมันหมาน
หัดเรียกให้ลูกขอให้เป็นไว้ๆ
อืม อย่าให้กันเด้อว่าเตี้ย
เออ กีตะมูใส่
เอา ไอ้ปุ้ยก็อยากกันนั่น
โอ้
แน่ ปุ้ยก็อยากใส่
เอาให้แม่ลองไฟน้ำเนาะ
แม่นไฟผืนนะ พอดีเศร้า
ปุ้ยจะใส่ได้บ่
พอดีใส่เบิ่ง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 
ว้า
เอาลงอีก
สร้างผู้
ลงอีกขยับลงอีก
สร้างผู้
คือแต่ละวัยรุ่น
เอ็มละหมูเอาเกาน้ำหมูละว่า
สร้าง ไอ้เว้ย
ฮะ
หมูเอาเกาน้ำหมู
สร้างน้อย
โอ้ งามบ่แม่ไง
แต่มันไง
บ่
ปุ้ยได้กี่เดียดอะ
สบายยายสั่งโพออกมาเด้อ
ไอ้ปุ้ย
ยายสั่งโพออกมาเด้อ
โยกขึ้นสูงไหล โยกขึ้นสูงไหลโอ
ยายสั่งโพอ้อกมาเด้อ
ยเนาะ เอาลงอีก
หาไม่สร้างโพ
เออเอาเอาเอาเสียลงบัดนี้ เอานั่นน่ะก็ได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวคู่กันละเฮาสีแดงเนี่ยล่ะ
ไปพูละสองคือจังได
ขี้หอมสิไปรุ่น
แม่นแม่นนั่นพริกนี่พอแล้วบัดนี้จี้หอมเล็กน้อยก่อนพอมันสิได้หอมๆนำกัน
ขี้หอม โอ้ลมพัดมาเย็นขาผาไปเว้ยเลยพี่น้องเอ้ยอืม
โอ้ใครอยู่ดอกผู้ดีนุ่งเนาะ
อืม เลี้ยเลี้ยถาไปรุ่นจากตัวบ่คัน
เอา บ่บ่นุ่งดอกบ่มีหยังดอกมันเว้ยยันหมาไล่ยันนี้กาแฟมันงงเนาะ
เตี้ย เนี่ย ไม่ทันแล้ว
เว้ยผู้ใดบัดนี้มันสิแย่มหมดแล้ว
อืม
อืมเสียงดอกพักนุ่งโลด
เนี่ย
ไปยี่รุ่นจี้หอมจี้พริกไว้ล่างเรียบร้อยเด้อสิตำแจ่วจ้ะ ตำแจ่วจ้ะ
ตอนประเดกอย่างนี้จุ
ตำแจ่วแล้วก็เอาปลาแดกตอนใส่น้ำ
อืมประเดกตอนครับ
บีบางน้าหวน ใส่ได้บ่ยัง
โอ้ ใส่กางเกงสร้างนะทำให้เขาเก่า พลังช้าง
นี่ลงเลย
ผงชูรสเด้อจ้ะ
ผงชูรส
เอาต้อนปลาแดก
เอาลงไปเหยาะเลยเนี่ย
จังหวะนั่น ตอนปลาแดกมาหยั่วใส่กันมันก็สิได้นัวเข้ากันเอง
แม่นอยู่ เอาบีบบักนาวหวดบัดนี้เว้ย เป็นหยังเนาะ อ่าเรียบร้อย
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก บัดนี้เราก็บีบบักนาวหวดเนาะยาเนาะ
นาวหัว
โอ้ย เสียบปันหยังระบาดนี่ โอ้
โตอยู่ข้างดงวัง
ยหอมห่วยห่วย
หวดบักนาวลงไปมัน
เฮ้ยเสียบปันหยังระบาดนี่สองเปียงกับพ่อเนาะยาเนาะ
อืมสองเปียงก็พอเอา
มันกันนะพี่น้องถูกไป บัว
โอ
โอ้
สุกอะไรปุ้ย
้ เอาเอาเอา
กำลังพ่อหวานหวาน
ปรุงไหม บึบ
เดี๋ยวขอหาแนวจับกัน
ปรุงครับ
ไปกันพี่น้อง
งัวเห็นไหนกางเกงสั่งทางดังอยู่ปืดๆอยู่
เจียงแดง
ป๊าด
ไปเจิมได้บ่ละบ่ปุ๋ยเบ้ย
บึบ
บวบเบ้
น่า
ยพี่น้อง
สมุนไพรเน้นๆครับ
เป็นตาแซ่บครับปลากระโห้จ้าปลากระโห้
อ่า อืม เพีย
มาเด้อพี่น้องกินนึ่งปลาแซ่บๆนำกันทางนี้เจียวปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมจ้ะ ผักถาดหนึ่งปลาถาดหนึ่งมีหยังอีกบ้าปุ้ย
นี่ละ
เอาทางนั้นปิ้งปลาเข็ง
ปีกว่าเข่งนี่มัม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 เพิ่นว่า
โอ้
เพีย
มัมพี่น้องมัมมัมมัมปลาเกลือวันมัมปลาอยู่
มัมอะ
อยู่ใส่ล่ะ อัน
บึบ
จุมพ้น
โอ
ตลาดปลาจุมพ้น
้ น้ำปลาตลาด
บึบ
ปลาชุมพล
อ่า
งานตลาดปลา
เราซื้อวางไหนล่ะเจ้าของเรา
อันเคี่ยววัน
โอ้
ร้อนหอมไม่ห่วยตัวละ
เคี่ยววัน
หอมห่วยห่วยเยอะพี่
บึบ
กำใหญ่ๆเบิ่ง
น้อง แต่แซ่บคักแต่ให้นี่ปลาปุ๋ย
เขาก็บ่มาดอกพี่พี่
บึบ
ปลา
แล้วก็ไปเอาพริก
เอาพริกดิบมาเอาพริกดิบมาเอ้ย
บึบ เอา
แต่แซ่บคักพี่น้องแดงใจวายอยู่
มัมใส่ปลาคือหม่ำหยังก่อน มันใส่คือไข่มัน
หม่อมยังพี่น้อง
มันก็น่ะ
<laughs> พิจารณาบ่กันนะ
ไข่ไข่
ซิมมันกันนะบ้าปุ๋ยสิซิมหนึ่งปลาเฮ้ยสิซิมหม่ำปลา
อันนี้ก็ได้อยู่ที่
แต่แนวพิตาแซ่บแต่พี่น้อง เนี่ยเจ้าพริกดิบก็เป็นตาแซ่บ
แมลงวันทำไมมันมีเนาะ
หม่ำนี่ติ
จะสิลงหมองเลยพี่น้องเอ้ามัมกับ
เอาเอาเอา
เนี่ยเป็นเสียบติ
มัมแล้วแต่แนวไปแต่แซ่บบึบอื้อหือ
พริกหน่วยเข้าไป
รีบทำสิเป็นตาแสบหอมซะเหลือเกิน
อืม
อื้อหือ
อืม
กระเทียมใส่น้ำมันปุ้ย
อืม
กระเทียมใส่น้ำ
มาพริกลงไปอีก
อื
อื้อหือ
ม
ไปแล้ว
เอ๊ะ
อืม
เอาอีกกัน
เทพดาองค์เก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมว่ามันนั่นติ
ครับ หอมสุดยอดเลย
มามามานี่
มีเบา
กำลังแบงมาเด้อจ้ะ
ก็ได้กินอยู่บ่
มันแม่ปางเก็บให้หลายตัว
เอาครับเป็นแนวแมวกิน มันจะผู้เฒ่าจะกินผัก
คุยนี่นะ
เอางามลงไป
เอาไปเลยตี
มันมาว่าปุ๋ย
เจ้ายับเขาอีกเขา
บ่พริกดิบไปให้ไปรุ่น
ก็สิเดีย มันแล่นติมันแล่นไปติ
บ่
เอาพริกดิบไปให้ไปรุ่น
บ่ปุ้ยดิ
อืม
จกหลุม
มันมัน
ปูติ
แท็กซี่ลงอะไรเหรอ
ว่าเป็นหยังดอกสร้างหลายตัวอยู่ดันไว้
มันเย็นจ้ะอยู่ห่มนี่มันเย็นดี
มันใส่ฝาสร้างไว้น่ะ
มันขี้สร้างได้มั้ยเนี่ย
ที่สร้าง
สุกตัวมัน
มันขี้สร้าง
โชคไงตัว
เออโศกสิอันนี้ขี้สร้าง
ถึงมันละกูก็อยู่ไกลแต่
เออ
นี่ที่สร้างนี่
บ่ถึงตะโอได้นี่อยู่
ที่สร้างนี่เป็นปัญญาอะไรเป็นวัด
อืม
อืม
เนี่ยคือเรื่องของที่ช่วยแล้วก้อนกาวยังวายืนอยู่
แม่น เป็นเรื่องหมู่ไผคันว่าไฟบ่พร้อมแปลงบ้านก็บ่มีเฮียงเลยก็ว่า
เนี่ย
ว่า
อืม
อืมเอามาใส่สิ
ซิมกันนะหมอ
เจ้าปิดไฟแล้วนั่นก็บ่เห็นหุงคนว่า
คุยเลย มากับไปเลี้ยงปัญญามาแต่ใส่
คือเดี๋ยวว่าหันแล้วไม่จุ
แซ่บมันแซ่บ มันยอดเลย
อ่อนบ่มา
แตะก่อนไป ส่งกำมังยางเอายืนมาเล่านี่ครับ ของหน่อยเชี่ย มาเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุบอนล่ะครับไม่กินข้าวสวยน้ำไปรุ่นน้ำทีมงานครับมื้อนี้
เป็นมันขาต่างงามแล้วมีติ่งติ่งไปมัน
อืม
กลางกลางกลางนี่นี่
หืม
กลาง นี่ครับ
ต้องใหญ่สั่นจังบ่เห็น จัง จังเห็น
เพื่อนเดียวเห็น
โอ้รุ่นนี้กินข้าวข้อได้วางได้แล้ว ฮะ
ซูซี่กับสากำยำตัวเดียว
อืม ผู้ว่าพูดมาฉันเสียว่ามีมาเฮ็ดได้ด้วย
ปลา
มันตัวใหญ่เนาะ
ปลาแซ่บตัวเนื้อหลายเนาะสิ้นหลายเนาะปลา
คอยวันมักพอดีอยู่เด้อ อ่อนบ่บ่
บ่
พอดีเนาะ นี่ลำที่อร่อยจังซี่มันกินกับข้าวแซ่บ
ไปตำเคียงเขาก็ใส่อีกเกีย
อืม
อ่ะ ได้ไกลนะ
อืม
เอามาเงี้ยจานมาอีก
เอาไป
ไม่เป็นไร
บอกไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
กลางเลย
กลางร้าน
เอาออกหลังฝากมันเองเอามันตัวมันเองกลางในเนาะ กลางนี่ มันแหละไปน้ำไปก็ได้
บ่บ่มีกลาง
ด้วยตามมากลางเขาบ่หัน
เอานี่เพียงเพียง
กลางไงเลย
น้ำ
ระวังดี
แม่น้องไฟว่าพอพอดีอยู่เด่นเนาะ คุยมาว่ามันบ่มีกลางมีกลางเลย
หอมทั้งเครื่องทั้งหยังสมุนไพรเนาะ
ปลาไงน้ำมันแซ่บ
บ่ข้าวคือปลาน้ำโขงเนาะจะว่าบ่ มันเป็นไข่ๆปะ มันปลา น้ำไหลบ่ฮะ
มันเป็นปลาตั้งบ่อยากเข้าซื่อนี่อยู่บึง
ปลากระโห้
ยังไงข้าวเดียวหมดเลย
มันเป็นสิติ
เอาเลยไปเลยเอา เอาไปเลย
แซ่บไปทางนี้แซ่บ
ยกไปเลยเสียเออจ้า
เรื่องกวาง
เป็นหมาอยู่นะ กินข้าวพี่น้อง
เดี๋ยวอย่าเบา
แม่มาผู้เฒ่า
เจ้าประสดบ่เนี่ยปุ๋ย
โอ้แซ่บ
แซ่บแซ่บอยู่
เด้ตั้งเด้เอา
เดี๋ยวก็ได้ดอกแขนเงา
ปลากินมากระปุกหนึ่ง
แซ่บ
สวยนี่กินกับปูกันอยู่บ่เนี่ย
คุยเอาคุยเอา
มันแซ่บเนาะ
แตก่อนไปส่งก็มีแต่เทื่อละกระปุกสองกระปุกสามกระปุกมา
กระปุกละเท่าใดปัว
ปุกละสี่สิบบาท
โอ้พ่อเอา
แม่น
ข่อยเขาจะว่าปุกเป็นปุกละร้อย
ละร้อย
บ่บ่
เปิดร้านมาเฮ็ดเสื้ออ้วงมาก่อนเลยเนาะ
พ่อซื้อ
ปลาพี่ไว้
แซ่บ
แต่ว่าประเด็นปูไปเพิ่นให้พิเศษเพิ่นว่า
กระปุกละร้อยเลย
บ่ ค้าขายน้ำกันมันหาหกปีอยู่บ่ หกปีเจ็ดปีพุ่นล่ะ
เอาปลาเค็งข่อยขายบ่อไว้ตัวนี้
บ่
ปลาใหญ่
เอาอยู่เอาตัวนึงอยู่
เนี่ยตัวญี่ปุ่นตัวญี่ปุ่นก็บอก
อยู่บ่ได้เฮ็ดมันเด้อสิ
กินช่วยกันได้ไหม
มันดีเด้ล่ะ
มันอยู่ มันไม่ตุ
โอ้ยอดสว่ามาเด้อคนเอ้ยบ่ว่าดิ
คนเราเลี้ยวเบิ่งสั่นแต่ว่า
เกี่ยวนี่ก็เสียค่อยเกี่ยว
แซ่บหนึ่งปลา ยันยกก็บ่ขึ้นมาปุ๋ยตกห้วย บ้าน ตกห้วย
เพราะว่าสิเดเอาอยู่ดอกของเดบ่ถึง
สิเดท่านเดือน
โอ้ว่าท่านได้ขาดคำอยู่แหม่เศร้าข่อยว่ามือบาดบ่ได้งานตาแก่มีแต่ตาแก่
ไปอันสุดท้ายไปยุกกกันอันใกล้นกกะทินั่นลงมีก็ได้เศร้าใส่กกะทินั่นลง
ว่าหันว่าสิบอกข่อยป้าปุยไปอีกแน่เพิ่นว่า ต่อกะทิน่าโล่งลายไง
เจ็บขึ้นเนี่ย
โอ้มันซะดีๆเนาะ
เจ็บจังเหนียว
ข่อยก็บ่ลงหม่องน้ำเล่าแล้วข่อยก็ไปหาหม่องลงง่ายๆ
มันก็เป็นตะตกเนาะ
เจ๊ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมมาได้ขอบคุณคุณนิโก้ครับ ที่ส่ง กางเกงใหม่กับทีมงานได้ใส่ได้นุ่งได้งามๆขอบใจเบ้าแยแม่น้องไผ่ที่ส่งหมาก หมากอะไรเอ่ยหมากปางไม่กับทีมงานอิสานบ้านดงน้อยได้กินแล้วก็ขอบใจ นายเชี่ยครับที่ ที่มาไม้กับทีมงานได้อยู่ได้กิน
แซ่บอีหลีจ้ะ
แม่นจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บายนี้มื้อนี้พอให้รุ่นความทีมงานครับสวัสดีครับ
จ้า